สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนกินมะม่วงหาวมะนาวโห่ กับน้ำจิ้มแจ่ว ปลาร้านะคะ แล้วก็ที่เราดองไว้สามกระปุกนะคะ กินเหลือกระปุกเดียวแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลย เราก็ตักออกมาจากน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราดองเอาไว้นะ เอามาใส่จานค่ะ ตักมาประมาณนี้แหละค่ะ กินคนเดียวเนาะ ก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆกรอบๆค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะเอา นำน้ำ น้ำ น้ำของมะม่วงหาวที่เราเชื่อมน่ะ ก็มีน้ำเชื่อมเนาะ มีน้ำเชื่อม มันก็จะออกหวานหวานเปรี้ยวๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะใช้น้ำเชื่อมของเขาเนาะ ใส่ลงมา ในถ้วยค่ะ ผสมกับ <coughs> ผสมกับพริกป่นแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เศษผง อ่า ไม่ใช่เศษผงนะคะ เป็นไอ ไม่ใช่เศษผงค่ะ เป็น เอ่อ อะไรนะ ค่ะ เราใช้สามช้อนนะคะ อ่า ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะพริกป่น แต่ย่าใส่ช้อน ช้อนกับอีกนิดนึง นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า สามช้อนค่ะ กับตอน ตอนปลาร้า เอาไว้ฉีกกินค่ะ น้ำปลาร้ายายม้วนค่ะ อร่อยมาก หอม หอมแล้วก็นัวค่ะ ใครสนใจก็ทักไปหายายม้วนได้เลยค่ะ ปลาร้าเขารับรองอร่อย ไม่เหม็น ไม่คาว นี่ค่ะ ตัวเล็กๆ เราไว้ฉีกเนาะ ก็ผสมผสม ไม่ต้องใส่อะไรมากเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า พริกป่นแค่นั้นเอง แล้วก็น้ำ น้ำของมะม่วงหาวค่ะ ก็จะมีรสเปรี้ยว รสหวานอยู่แล้ว ผสมเสร็จแล้วเราก็เอาไปคลุกกับ มะม่วงหาวได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ราดลงไปเลย น่ากินไหมคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สวหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อร่อยมากๆค่ะ กรอบ หวาน อมเปรี้ยว กลมกล่อมค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ วันนี้คุณย่าขอตัวจบคลิปไปก่อน ชิมก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบ ซดน้ำ นัวมากเลยค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย